กับสำหรับเพื่อนที่ซื้อ iPhone หรือว่า iPad นะครับ มีการซื้อตัว AppleCare Plus กันหรือเปล่านะครับ ตัวอย่างของเรานะครับ นะครับ มีหลายอุปกรณ์ของ Apple ที่เราใช้งานนะครับ แต่เราไม่เคยซื้อตัว AppleCare Plus นะครับ ซึ่งจริงแล้วก็หากใครพกพาหรือว่า หยิบขึ้นมาใช้งานบ่อยครั้งนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่าคุ้มค่าเมื่อเราต้องการที่จะ เคลม ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ แต่หากเราใช้งานทั่วไปนะครับ วางอยู่บนโต๊ะใช้รีวิวใช้ทั่วไป ไม่ได้ยกไปไหนมาไหนมากมายนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับ แต่หากใคร ต้องการซื้อก็แนะนำเลยนะครับ ก็กดสั่งซื้อได้จากตัว Setting หรือว่าตั้งค่าของ อุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับ เราจะซื้ออุปกรณ์ อื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะขึ้นในทุกๆอุปกรณ์ที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันนะครับนี่ครับอย่างเช่นตัว iPad Air iPad mini AirPods iPad Air ห้า ใหม่ iPad Air เจ็ด ต่างๆนะครับ ที่เรามีอยู่ก็ สามารถซื้อได้จาก อุปกรณ์ที่ใช้ Apple ไอ ดี เดียวกันนะครับ หรือหากเพื่อนๆใช้อุปกรณ์นั้นอยู่ก็เลือกซื้อจากอุปกรณ์นั้นในหน้า Setting ว่าการตั้งค่าได้เลยนะครับ ราคาแตกต่างกันไปนะครับ